เสื้อโดนสารพัดจะโดนอ่ะ
เออ นะ ส่วนอีกเรื่องเป็นเรื่องยาบ้าฮะวันนี้การเมืองไม่มีเรื่องคุยครับคุณผู้ชมฮะ
ก้านมะยม นะฮะ
ตอนแรกก็ว่าจะคุยถึงนายตำรวจคนหนึ่งเหมือนกันน่ะแต่ก็อย่าไปคุยเลย
ครับ เออ
ที่เมื่อวานนี้ผมก็แซวไปแล้วดอกหนึ่งอ่ะที่ไหนมีหน้าเขาไหมมีฉบับไหนมีหน้าเขาบ้างเฮีย
ครับ อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละครับตรงกลาง
อ่าให้ดูเลยเนี่ย
อืม
ที
ดูหน้าดูหน้านะ
่ เขาว่ารูปทักษิณติดเต็มห้องอ่ะห้องทำงานแล้วก็เรียกนักข่าวไปดู
ครับ
กลัวไม่รู้เป็นเด็กทักษิณ แล้วบอกว่าถ้าเปลี่ยนขั้วพร้อมลาออกก็ออกไปเลยสิครับไปเล่น
<laughs> ครับ เออ
การเมืองไป
เออ
นะ
เป็นตำรวจ
หรือไม่ก็ทำอย่างนี้ก็กะเตรียมตัวไงว่าแบบว่ากะถ้าเกิดเด้งนี่
ไม่เดี๋ยวก่อนตำ
ทักษิณมีคงคุณทักษิณคงให้ตำแหน่ง
ตำรวจทำไมต้องเปลี่ยนขั้วแล้วลาออก
นั่นไงนี่คือ
เออ
นี่คือสิ่งที่ถูกต้องตำรวจทำไมต้องมีขั้ว
เออต้องมีขั้วทำไมอ่ะ
เออ
เป็นข้าราชการของแผ่นดินนะ
ข้าราช คือคือในความรู้สึกหนึ่งเรื่องแต่การทำงานนี่อีกหนึ่งเรื่องคุณ
อ่า
คุณจะมีความรู้สึกชอบแตงโมชอบขนุน
ไม่ว่า
ชอบสารพัดผักไม่มีใครว่าเพราะเวลาลงคะแนนคุณก็ไปลง
ครับ
เออแต่การแสดงออกอ่ะ
ที่เขาบอกว่าเปลี่ยนขั้วไอ้ตรงคำว่าเปลี่ยนขั้วจะลาออกเนี่ยแหละ
บ้านนี้เป็นบ้านเมืองนี้เป็นหลอดไฟไงวะ
เออ
ต้องมีคงมีคู่อะไรเนี่ยฮะ
เออ
เออแล้วเห็นข่าวแวบๆว่าว่าใครเนี่ยเขาจะจะ
ยังไงฮะ
จะจะอัดคนเนี้ย
อัดใครครับ
เรื่องอะไรนะประชาธิปัตย์อ่ะเดี๋ยวผมเห็นแวบๆหาเจอเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
บิ๊กแจ๊สเนี่ยยะใสจ่อยื่นปปชฟันบิ๊กแจ๊สละเว้นหน้าที่
ครับ
ละเว้นหน้าที่ไงไม่ไปจับทักษิณอ่ะ
เออเนี่ย <laughs> น่าจะน่าจะคดีน่าจะอันนี้ละมั้ง
เนี่ยเนี่ยการเมืองเปลี่ยนการเมืองไม่การเมืองการเมืองการเมืองเปลี่ยนขั้วพร้อมออกผมไม่เคยเนรคุณคนถ้าการเมืองเปลี่ยนขั้วขอออกทันทีไม่ต้องให้ใครมาย้ายอ่ะสรุปตำรวจนี้เขาไม่ได้ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเหรอ
การเมือง เออทำงานดี
ฮะ ฮะค่าของคนอยู่ที่คนของใครเหรอ
ทำงาน เออ
เหรอ
ไม่น่าพูดคำนี้ออกมาแหละเปลี่ยน
เออบทที่ติดไว้ก็เพื่อเตือนตัวเองคำสอนต่างๆที่ทักษิณเคยบอกไว้ทั้งเรื่องทำงานให้ประชาชนรักและทำงานให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเคารพส่วนใครจะมองไงหรือให้ความเห็นต่างๆว่าไม่ถูกต้องเรื่องนี้ผมไม่สนใจยืนยันว่าไม่มีเจตนาแอบแฝงใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ติดรูปไว้เตือนใจในคำสอนของพันตำรวจทักษิณเท่านั้นโอ้โห
อ๋อ
แล้วมีวันนี้เพราะพี่ให้
อ่า
อ่ะมีวันนี้ไม่ใช่เพราะผลงานตัวเองเหรอ
เออไม่ใช่เพราะว่าตัวเองเก่งเหรอ
ตัวเองตั้งใจทำงานเหรอต้องพี่ให้เหรอ
เออ แสดงว่าพี่ให้แล้วเนี่ยเขาพูดมาแล้วพี่
อ้าวยิ่งลักษณ์เขายังไม่ติดเลยนะอย่างเงี้ย
พี่ให้แล้วนะ
คำนี้มันต้องยิ่งลักษณ์ติดห้องทำงาน
เออ
มีวันนี้เพราะพี่ให้ต้องเป็นคุณยิ่งลักษณ์ติด
เออ โอ้ย
เออ
ยิ่งนี้ยิ่งรักตัวใหญ่นะพูดว่าพี่เพราะพี่ให้เนี่ย
ไม่ไม่ถ้าเกิดอย่างที่บอกรายการเราเป็นอย่างนี้ถ้าสมมติยุคนี้เป็นยุคคุณอภิสิทธิ์เป็นนายก
อืม เออ
และตาตำรวจไม่ใช่คนนี้ก็ได้เป็นคนอื่นติดรูปอภิสิทธิ์อย่างเงี้ยแล้วก็พูดอย่างเงี้ยผมก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน
เออ ก็เหมือนเดิน โดนเหมือนกัน
เออพวกผมก็ถือว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่
อืม
ข้าราชการต้องภูมิใจว่าเราทำงานและก้าวขึ้นมาด้วยผลงานของตัวเอง
ครับ
เออไม่ใช่พวกใครให้
อืม
ก็บอกว่าการที่ผมไปพบตำรวจสินต่างประเทศแล้วไม่จับนั้นก็ถือว่าไม่มีความผิด
เอ้า
ก็ไม่ใครจะฟ้องก็ฟ้องไปผมไม่เดือดร้อนเพราะตำรวจสินอยู่นอกราชอาณาจักรไทยแต่หากไปเจอตำรวจสินกทมแล้วผมไม่จับกุมนี่ถือว่ามีความผิดอย่างแน่นอน
อ่า อ่า
แล้วมีการเปิดคลินิกรักษาคนไข้สารพัดโรคเลยนะ
เหรอฮะเขาเขาเขาทำเหรอเขาเปิดเหรอ
เออ เออหมอหมอฝังเข็ม
อ๋อ
เอาเข้าไปเออ เจริญว่าประเทศนี้มีตำรวจแบบนี้
อืม <laughs>
เนี่ย นายสุริยะสายกะเลงยื่นปปชฟัน คุณตุลาธคำรณวิทย์บิ๊กแจ๊สเนี่ยบอกควรจำแนกแยกแยะหน้าที่และความรับผิดชอบตามกรอบกฎหมายอย่าเอาลัทธิบูชาบุคคลมาอยู่เหนือกฎหมายและความถูกต้อง
เออ
มีวันนี้เพราะพี่ให้แต่วันหน้าพี่ก็ช่วยไม่ได้เสมอไป
อ่า
ประชาธิปัตย์ว่าไง ไม่มี
ไม่มี
มีนะแต่หาไม่เจอ
มีนะฮะไม่เจอ
รายการนี้เป็นไงคุณผู้ชมฮะ
คือ
มันมันไม่มีความสมบูรณ์แบบในโลก ไอ้ไอ้คนจัดสองคนนี่มันมา relax ทำงานเครียด ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมชมข่าวแบบ relax นะฮะชมข่าวแบบสบายๆ
ไม่ เออ เออ
คือเวลาชมช่องอื่นก็ชอบแซวเขาอยู่เลยเขาต้องนั่งตัวตรงกันไง
อืม ครับ
สำหรับ ข่าวยาบ้าวันนี้นะคะอ่ะเมื่อวานนี้คุณ
อ่า
อะไรนะสมเสร็จณบ้านโค้ง
อ่า
นะฮะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าอะไรเงี้ย
ซุกยาบ้าไว้ในทาวน์เฮาส์
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องยาบ้านะครับถามว่าข่าวจับยาบ้าได้ทุกวันโทษก็ร้ายแรงแต่ทำไมยังขายกันอยู่
ครับ
เออเฮียทำไมฮะ
รอดรอดก็อยู่ยะก็ได้เงินใช้เยอะไง
อืมแล้วทำไมรอดอ่ะ
ก็ ก็ไม่ได้อยู่งานใช้เยอะไงเขา <laughs> ไม่โอกาสเขาเรียกเป็นมันเขาเรียกเป็นเรื่องของโอกาสเสี่ยงที่จะจะไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยแหละ
หรือว่ากฎหมายเรามันไม่ศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมแสดงความเห็นได้หรือกฎหมายเรามันเบาจับปุ๊บ
อืม ประกันตัว
เอออ้าวเมาส์แตกเพอเดี๋ยวคนดูไม่ได้คุย
หรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ก่อนคุยกันนะครับก็ต้องแจ้งรายชื่อผู้โชคดีและรับของที่ระลึกประจำสัปดาห์หนึ่งท่านนะครับ
ครับ คุณเป็นบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณสุกัญญาพัทลุงติดต่อกลับที่คุณแอนครับหรือส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อแจ้งชื่อที่อยู่ที่จะจัดส่งของที่ระลึกไปให้นะครับที่เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง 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 เก้า สี่ หนึ่ง ภายในวันที่เจ็ดกันยายนนี้ครับ
ครับผม ส่วนสัปดาห์นี้นะฮะหนึ่งท่านเอารูปอะไรดีเห็นครับ
ไม่รู้แล้วแต่คุณเถอะ
สัปดาห์นี้หนึ่งท่านนะครับก็รับไปบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะฮะได้บัตรมาแล้วก็ไปซื้อดินสอ
อืม ปัก
แล้วก็ทำแบบนี้ครับชีวิตจะได้ไม่เบื่อใช่ไหม
หัว <laughs> ก็เรียก
ทำเลยเช้ามาตื่นมาสามีเห็นโอ้โหที่รัก ทรงผมทรงอะไรเนี่ย
ทรงเด็กเรียน
เออใช่ฉันทำอย่างนี้นะเพราะอะไรเพราะจะได้เป็นคติเตือนใจให้ลูกฉันได้เห็นหัวฉัน
อ่า
แล้วจะได้ตั้งใจเรียน
อ่า
เห็นไหม
ใช่
รักรวยผูกเอ้ยรักวัวให้ผูกรักลูกให้ดูดินสอบนหัวแม่เดี๋ยวเสียงมันเป็นอะไรเนี่ยมันดังอะไรแอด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 ตลอดเลย
อ่ะ เอาอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้ว
อะไรดังแอดแอดแอด
อะไรอะไรแตก
อย่าอย่าถอด headphone อย่าถอด
อ๋อ
headphone เสียงมันออกมาจากไม่เสียงมันออกมาจากหูฟัง
ผู้ฟัง <laughs> มันแตก
หูฟังอันนั้นน่ะเอออย่าถอดเออน่ะ เสียงมันออกมานั่นแหละ
<laughs> แล้วก็เสียงนึกว่าเสียงจากมอนิเตอร์ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่อีกแล้วเสียงอะไรอ่ะ
เออเสียงอะไร
มีเสียงอะไรออกมาอ้าวหายไปแล้ว
หายแล้ว
ยังมีอยู่
ฮิว เออ
อ่าเดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยยันจบ โอ้แก้หน่อยแก้หน่อยไอ้นั่นมากรบกวนมากเลยอ่ะอ่ะนะครับเนี่ย
ฮะ
รักวัวให้ผูกรักลูกให้เอาดินสอเสียบ
อ่า
ผม นะฮะพอลูกดูแล้วแบบนี้ไงแบบตำรวจท่านนั้นไงเห็นไหมโอ้โหแบบพี่
อืม ครับ
พี่น้องมีวันนี้เพราะพี่ให้
อ่า
ลูกจะได้ดีใจไงลูกมีวันนี้เพราะแม่ให้
อ่าเพราะเพราะลุงให้
เพราะแม่ให้คติเตือนใจ
<laughs> ครับ
ให้ขยันเรียนแม่เอาดินสอมาทำมวยผมทุกวัน
อืม
ลูกเลย นะ
ใช่
ตั้งใจเรียนนะครับ
อ่า
เรียบร้อยยังเสียงอ้าวหายไปแล้วฮะโอ้เมื่อกี้ตกใจครับเกิดอะไรขึ้นในห้องส่งนิดหน่อยคุณผู้ชมอย่าตกใจเดี๋ยวตกใจเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวแบบเฮ้ยทีวีที่บ้านเราเป็นไรป่ะ
อ่าหายละหายละ ที่น้อง ที่น้องเขาออกเพราะหูเขาจะแตก <laughs> เลยต้องเอาออก
เออไม่ไม่เดี๋ยวคนดูงงเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไร
<laughs> หูน้องเขาจะแตกกันเลยต้องเอาออก
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยคุณจิมมี่บอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทีวีที่บ้านเป็นอะไร
<laughs>
อ่าวันนี้วันนี้ขาใหม่ใช่ไหมอ่าวันนี้เขาขาใหม่นะฮะขาใหม่ขาใหม่ ขาเก่าก็
ครับ
ดูขำๆไปครับนะฮะขาใหม่ เราคุยกันเรื่องข่าวเปลี่ยนสุภาษิตเลี้ยงเด็กรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเป็นรักลูกให้กอดคิดเห็นยังไงครับดีไหม
ครับ อืม
เปลี่ยนแล้วมันจะทำให้
ดีขึ้น
สังคมดีขึ้นไหมโอ้โอลูกจ๋าลูกลูกบังเกิดเกล้า
อืม อ่า เออลูกจ๋าไปไปทำงี้ไปต่อยกับเพื่อนไม่ดีมามากอด
ลูกแว้นลูกแว้นลูกแว้นได้ไหมมามาหาแม่กอดโอ้ไม่เป็นไรลูกพรุ่งนี้แว้นใหม่
มากอดไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ <laughs>
<laughs> วันนี้โดนจับพรุ่งนี้แว้นใหม่นะลูกนะอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
ฮะ
นั่นน่ะดิ
ปกติยังไงกูบอกมึงแล้วอย่าให้แว้นปาบเนี่ย
เออ มือถึงเท้าถึงอ่ะ
เออแม่งเดือดร้อนพ่อแม่ตลอดปาบนี่ใช่ไหม
เออ โหเดือดร้อนจังเลยมามากอดหน่อย
โอ้ มีคนบอกว่า
หรือหรือเราตีความหมายกันผิดป่ะ
มีคนบอกว่าไอ้แว้นแว้นเนี่ยทำไมไม่พอจับได้มอไซค์อ่ะก็มอไซค์มากองจุดไฟเผาไว้เลย
<laughs> อ่า
เออใช่ไหมซึ่งซึ่งอีกเพื่อนผมอีกคนนึงก็บอกว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างนั้นนะ
อืม
ขอประทานโทษนะคุณผู้ชมฮะ
อ่า
เขาบอกว่ากูกูจะเปิดร้านขายมอไซค์เลย
ไปซื้อรับของเก่าซื้อมา
ไม่ใช่ก็มอไซค์มันจะหายไปเรื่อยๆเพราะมันโดนเผาอย่างนี้ขายเป็นเป็นเป็นนโยบายช่วยสนับสนุน
อ๋อหาเรื่อย
ให้กิจการขายมอไซค์
ๆอย่างนี้
ขายดี
ไฟแนนซ์ก็อ่วมดิ
เรื่องของไฟแนนซ์ไง
<laughs> โอ้โห
เพราะฉะนั้นไฟแนนซ์ก็ต้องกำชับไงต่อไปในในในเวลาไฟแนนซ์ผ่อนมอไซค์ใช่ไหมต้องเขียนว่า
อืม
กรุณาอย่าให้ลูกไปแว้น ไอ้เจ้าของรถกรุณาอย่าเอารถไปแว้นเพราะว่ารถท่านจะถูกเผา
อ่า เออ
เออนะฮะ
เออเป็นเงื่อนไขไฟแนนซ์ใหม่นะฮะ
รักวัวให้ผูกรักลูกให้กอดมอไซค์เอาไว้อย่าให้ลูกขี่มอไซค์ออกไปแว้น
<laughs> เออ
อ่ะเดี๋ยวส่งความคิดถึงเลยครับ วันอย่างนี้คุณผู้ชมขาเก่าหายไปเยอะฮะ
อ่าฮะ
ด้วยในว่าสังคมสงบ คือรายการเราก็ไม่เกี่ยวรายการเราเป็นเรื่องของการคุยข่าวไม่ได้เป็นเรื่องของ
เออ เออ
การเมืองอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
อ่ะคุณกิตติเพชรบูรณ์นะครับคุณน้อยเพชรบูรณ์นะฮะจ่าหรอยเพชรบูรณ์อาจารย์ปะเพชรบูรณ์นะครับคิดถึงนะฮะคุณขวัญชัยหนองบัวลำพู คุณสุพจน์หนองบัวลำพูนะครับ คุณมนอุดรธานีนะฮะ คุณนงอุดรธานีคุณสุปวีอุดรธานี คุณยศสกลนครนะครับคุณพรนครพนม คุณดีเลกนครพนมนะฮะคุณ ปีศาจแดงกาฬสินธุ์คุณโอกาฬสินธุ์ คุณ มิ้นสุรินทร์ก็คิดถึงทุกท่านครับ
อืม
นี่คือบางคนนี่โทรมาตั้งแต่ปีห้าสามอะ
อ๋อฮะ
แล้วก็หายไป
หายไป
แล้วไปจูนทีวีอีกทีอ้าวยังมีไอ้รายการนี้โอ้ มันยังอยู่เว้ย
ช่อง ช่องย้ายช่อง
เออเพียงแต่เออ
ย้ายย้ายย้ายก็เรียกตามช่องโทรทัศน์อ่ะ
เออแต่คุณจิมมี่เนี่ยหน้าตาก็แบบเดิมนะแต่ข้างๆทำคุณคุณขุนเมื่อก่อนพี่เขาชื่อพี่ขุน
เออ
คุณขุนทำไมผอมลง
หน้าเปลี่ยนไป
รอรอ รอขึ้นแล้วใส่แว่น
อุ้ยคุณอย่าชมงี้สิ
โอ้จนแล้วเต่าแตกเลยไอ้นก
อย่าชมอย่างนี้ดิ
เฮ้ยไม่ได้ออกอากาศ เดี๋ยวดูเข้าใจเข้าใจ เข้าใจเป็นจริง
ไม่ผมไม่ผมเขินนะเนี่ยครับ
สวย
อย่า